สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดthscore นะครับมาพบกันในวันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 นะครับฟุตบอลในวันนี้ก็มีทำการแข่งขันกันพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมไปสรุป 2 ตัวที่เลือกออกมาหน้าคลิปเมื่อวานกันก่อนนะครับเมื่อวานตัวที่ผมเลือกออกมาให้เชียร์สปาร์ตาปรากนะครับ จบการแข่งขันที่บุกไปแพ้ราปิดเวียนนานะครับ1-2 โอ้โหช่วงนี้นี่ถือว่า ไม่ดีเลยนะตัวที่เลือกออกมาครับ นะก็ตัวนี้ผิดไปนะครับเดี๋ยววันนี้มาว่ากันใหม่นะครับ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยมาจากทีเด็ดthscore นะครับเซียนของเราให้เลือกเชียร์ไปที่มิดทิลแลนด์นะครับก็จบการแข่งขันสามารถยันเสมอกับเซลติกได้นะครับ1-1นะครับเซลติกนี่โอกาสค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าจบไม่ได้ครับจบด้วยผลเสมอ 1-1 ครับก็ใครเชียร์มิดทิลแลนด์ไปเมื่อวานก็ได้เฮกันไปเต็มๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานเซลติกเนี่ยบังคับชนะนะเลทอยู่ที่ครึ่งชั้นนะครับผม โอเคนะครับส่วน ฟุตบอลในวันนี้ครับก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลกันได้เหมือนเดิมครับที่เว็บไซต์ thscore ครับรวบรวมไว้ครบถ้วนนะครับทั้งข้อมูลสถิติแล้วก็บทความต่างๆนะครับที่ คัดมาแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาค้นหากันได้เลยนะครับก็วันนี้ครับตัวที่ผมจะเลือกออกมา ในวันนี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอล นอร์เวย์นะครับเป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับนอร์เวย์ทิปเปลิเกนนะครับ เตะเที่ยงคืนตรงนะครับคู่ที่ผม ขอเลือกมาวันนี้เป็นสตอมก็อตเซตพบกับออตเกนแลนด์นะครับ คู่นี้ฮะมาดูสถิติกันสักเล็กน้อยครับ อันดับเนี่ย <coughs> สตอมก็อตเซตนะครับอันดับ10นะครับเตะไป แล้ว12นัดนะ12นัดนะครับ มีอยู่16แต้มนะครับ ส่วนออตเกนแลนด์อันดับ6ครับ12นัดมีอยู่19คะแนนด้วยกันนะครับหลังอันดับ6ของตารางคะแนนครับแต่ว่าผลงานในบ้านของ Storm g o s s e t เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเล่นไปแล้ว6เกมครับชนะ4เสมอ2แพ้0ครับยิงได้13เสีย5ครับซึ่งแตกต่างจากผลงานเกมเยือนของพวกเขาที่ไม่ชนะใครเลยนะครับส่วนออตเกแลนด์เนี่ยนะครับนะเกมเยือนเนี่ยเล่นไปแล้วถึง7เกมนะ นี่จะเยือนเกมที่8แล้วนะครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป3ครับยิงได้8เสีย13ก็ถือว่า ก็ไม่ได้แย่มากนะครับอยู่ในระดับกลางๆนะสำหรับออตเกแลนด์นะครับ ส่วนการเจอกันของคู่นี้ครับนี่ครับ ถ้าเป็นในบ้านของ Storm g o s s e t 4นัดหลังสุดเนี่ยนะครับ5นัดเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยมี Storm g o s s e t ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับแต่ว่าเสียให้ได้แค่ไป2เกมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเหนือกว่า นะครับ เหนือกว่าไม่เยอะนะครับมีครึ่งชั้นมีปอปอแล้วก็เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ย เลทเท่ากันด้วยนะครับนะเสมอ Storm g o s s e t นะครับ ก็ผลงานในบ้านก็ตามที่ได้แจ้งไปนะครับค่อนข้างดีนะสำหรับ Storm g o s s e t มาดูที่ราคาครับ ก็เลทไม่ได้ต่างจากการเจอกันก่อนหน้านี้มากนักนะครับอยู่ที่เสมอครบครึ่งครับ Storm g o s s e t เหนือกว่านะครับซึ่ง ก็ยังดูน่าเชียร์กว่านะสำหรับ Storm g o s s e t ผมมองแล้วนะครับเพราะว่า คู่นี้เนี่ยมันมีโอกาสเสมอก็จริงนะครับแต่ผมมองว่า เจ้าถิ่นเนี่ยยังมีเกมในบ้านที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับเป็นจุดแข็งของพวกเขานะฮะส่วนออดเกนแลนด์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มีระดับค่อนข้างดีนะครับโอกาสมุมเสมอเนี่ยมีนะแต่ว่าผมขอเลือกสตอมกอสเซตนะครับขอเลือกเชียร์สตอมกอสเซต คือเต็มที่เนี่ยน่าจะเพียงแค่เสมอไม่ถึงขั้นแพ้นะครับอาจจะเสียหูหนึ่งนะครับแต่ว่ามีโอกาสกินเต็มได้ครับนะสำหรับสตอมกอสเซตนะครับดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ที่สตอมกอสเซตนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นเป็นไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนใครเห็นต่างก็สามารถ เชียร์สวนไปได้เลยนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับที่คุณตัดสินใจนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ทีเด็ด thscore ครับผม นะฮะ วันนี้เราจะไปที่ กลุ่มแฟนบอล TH Score นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ก็จะ ให้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ไปที่บอลนอร์เวย์อีกไหมคุณไปทางไหนให้ไว้นะครับบอลนอร์เวย์ โอเคขอเป็นบอลนอร์เวย์เนี่ยแหละนะครับ เอาคู่ฮาวเกซุนแล้วกันนะ บุกไปเยือนซันเดฟยอสนะครับผมมาดูทัศนะกันก่อนครับ จากคุณไปทางไหนนะครับ ซันเดฟยอสกับฮาวเกซุนเตะเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับนัดที่แล้วเนี่ยซานเดฟยอสแพ้คริสเตนซุน BK ครับ0-2 ในการเยือนครับหยุดสถิติชนะรวดไว้ครับ ส่งผลกระทบต่อฟอร์มและขวัญกำลังใจของผู้เล่นแน่นอนครับแต่ทีมเล่นในบ้านได้ไม่เลวครับไม่แพ้ใครจาก3เกมเย่าหลังสุดแถมไม่เสียประตูด้วยครับส่วนฮาวเกซุนครับนัดที่แล้วเนี่ยชนะวาเลเลงกา3-1 ในบ้านครับแล้วก็ได้กลับไปสู่เส้นทางชนะได้คว้าได้13คะแนนจาก6เกมหลังสุดนะครับแต่ทีมเล่นเกม ไม่ค่อยดีในเกมเยือนนะครับออกไปเยือน5ครั้งในซีซั่นนี้ยังไม่ชนะใครนะครับผม ซันเดฟยอสที่แพ้เกมที่แล้วเนี่ยส่งผลต่อฟอร์มและก็ขวัญกำลังใจของทีมครับ10นัดหลังสุดที่พบกันครับฮาวเกซุนชนะเพียงแค่1เกมครับแล้วก็แพ้ไปถึง9เกมนะครับถูกข่มมิดอย่างชัดเจนครับถึงซันเดฟยอสเล่นเกมในบ้านได้ดีนะครับแต่กดดันจากสภาพจิตใจครับเลทเปิดออกมาเสมอครับฮาวเกซุนมีโอกาสเบียดเก็บชัยได้ครับคู่นี้ขอฟันธงไปที่ฮาวเกซุนครับ ไม่ 0-0 ก็บุกชนะได้ 1-0 นะครับผม นี่เป็น1คู่นะครับนะที่คัดออกมาจาก ทีเด็ด thscore นะครับผม นะครับ ก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับที่นี่นะ ทีเด็ด thscore นะครับเว็บไซต์ thscore โดยการสแกน QR Code ด้านขวาล่างได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่จะเข้ามา เป็นสมาชิกกันแล้วก็เข้ามาร่วมกลุ่มต่างๆกันได้นะครับผม ซึ่งในกลุ่มเนี่ยก็มีกิจกรรมอยู่ด้วยนะ มีกิจกรรมต่างๆนะครับให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ นี่นะ เขาก็มีประกาศร่วมกิจกรรมกันอยู่นะครับได้จนถึงวันที่31กรกฎาคมเลยนะครับผมใครอยากจะร่วมกิจกรรม นะครับก็ตามที่ได้แจ้งไปเมื่อวานนะ เข้ามาร่วมสมาชิกครับนะลุ้นรับรางวัลนะครับ ได้ทุกวันนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะ เป็นสมาชิกแล้วนะครับก็สร้าง โพสต์ได้นะครับนะเลือกประเภทเป็นทีเด็ดนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ คำว่า thscore ข้างหน้าก่อนวิเคราะห์ด้วยนะครับ นะวิเคราะห์ กิจกรรมได้วันละ1คู่นะครับนะสะสมแต้มนะครับแล้วก็ใครที่วิเคราะห์ได้ดีก็จะได้รางวัลประจำวันไปนะครับโอเคครับนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับกิจกรรมดีๆของทางเว็บไซต์ thscore นะครับโอเคยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ